สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว Kid Carrier รุ่น Kid Comfort Active ยี่ห้อ Deuter นะครับ ตัวนี้สีน้ำเงิน รุ่นนี้ฟีเจอร์ที่สำคัญที่สุดของรุ่นนี้ก็เป็นเรื่องของน้ำหนักเลยครับ เบาเบาที่สุดในตระกูลและน้ำหนักของตัวเป้จะอยู่ที่มัน สองจุดหก กิโลกรัม เบาที่สุดแล้ว เพราะว่ามันถูกตัดฟังก์ชันออกไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตามจุดต่างๆที่ที่ที่ ที่ดูนะครับ ก็จะ ไม่มีวัสดุที่มาบุนวมแล้วแต่เป็นตะข่ายตะข่าย ให้มันระบายอากาศแทนก็จะเบามาก ก็เป้ถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้ ผมคิดว่ามันเหมาะกับการเดินทางในเมืองมากกว่า หรือว่าแบกเป้แบบช่วงสั้นๆนะครับ ที่ที่ลูกจะอยู่นั่งอยู่เนี้ยไม่ไม่ไม่นานมาก นะครับ หรือว่าเราต้องการรีดน้ำหนักให้มันเบาๆที่สุดอะไรเงี้ย ก็ฟีเจอร์หลักๆของตัวเป้ นอกจากน้ำหนักของตัวเป้แล้วก็ยังมีเรื่องของ น้ำหนักของเด็กที่แบกได้เหมือนกันกับทุกรุ่นเลยก็จะแนะนำอยู่ที่ไม่เกิน สิบแปดกิโลกรัมสำหรับ น้ำหนักของตัวน้อง ส่วนตัวเป้ก็จะแบกน้ำหนักอยู่ที่ไม่เกิน ยี่สิบสี่กิโล ช่องใส่ของด้านหลังก็อยู่ที่ สิบสอง ลิตรความจุนะครับ แล้วก็ น้ำหนักที่แนะนำก็ประมาณสักสองกิโล ส่วนเรื่องความสูงของผู้ใช้งานที่แนะนำก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ช่วงแผ่นหลังที่สามารถ ปรับได้ก็จะอยู่ที่ สี่สิบสี่ถึงห้าสิบแปด เซนติเมตร ตัวนี้สเปคคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ส่วนเรื่องของ Sunshade มันจะไม่มีมากับตัวนี้นะครับ ต้องซื้อเพิ่ม มันจะไม่มีมาให้เลย แต่มีมีรูเสียบมานะครับ มีรูเสียบ sunshade ด้านหลังสองจุดนี้มาให้ แต่ แต่มันไม่ไม่มาพร้อมกระเป๋า ต้องซื้อเพิ่มนะครับ เรามาเริ่มต้นจาก compartment ของน้องแล้วกันครับ ก็จะมีเนี่ยครับเหมือนเดิมครับสำหรับ Deuter ก็จะมี คลิป สีเขียวๆนี่ครับ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่จุด นะครับ ในการในการ มอนิเตอร์ให้เราเห็นได้ง่ายว่าเฮ้ย เราเราติดคลิปพวกนี้แล้วยังเพราะว่าถ้าเกิดไม่ติดพวกนี้อาจเป็นอันตรายกับลูกเราได้ครับ ก็จะมีหนึ่ง ตัวด้านข้างที่ปิดด้านข้างเวลาเข้าออกขึ้นลงนะครับ สองตัวรัดหน้าอก และสามสี่ ตัวรัดขา ห้าหกจะเป็นจะเป็นที่ปรับ เพื่อความตึงในการรัดรัดรัด body ของน้องครับ อ่าก็มีจุดเขียวๆพวกนี้ เวลาขึ้นให้ลูกนั่งเป้ทุกครั้งก็ต้องมาเช็คหรือมาปรับพวกนี้ให้มันกระชับ หรือว่าล็อกนะครับ วิธีการปรับให้ลูกนั่งตัวนี้ครับ ก็เหมือนเดิมครับ มันจะมี shin pad อยู่เนี่ยครับก็ดึงแป๊กออกด้านหลัง ส่วนด้านหลัง shin pad เนี่ยจะมี จะมีที่ปรับความสูง ของของที่รองก้นลูกเราเนี่ยมันจะปรับขึ้นลงได้ให้ให้เวลาลูกปรับนั่งเนี่ยครับให้เอาคางมาพ้น พ้นหรือพาดบน shin pad นี้ไว้ นะครับ ให้มันอยู่ประมาณนี้ให้มันอยู่ประมาณ shin pad ไม่ไม่ให้มันต่ำลงไปหรือสูงเกินไป ให้มันพาดอยู่ประมาณบน shin pad เนี่ยครับเอาคางหรือจุด เนี่ยของเขามาพาดบนนี้พอถ้าเกิดคางอยู่ตรงนี้หน้าเขาจะมันอยู่ใกล้ๆกับหน้าเราพอดีตอนเราแบกเป้ครับ นะครับก็ปรับปรับที่นั่งลูกพอปรับความสูงลูกเสร็จสองก็มาปรับตัว ล็อกไหล่ตัวล็อกไหล่นี่ก็จะปรับความสูงได้จะเป็นตีนตุ๊กแกด้านหลังครับก็แค่ดึงออก ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็แปะเข้าไป นี่ครับ พอแปะเสร็จให้ลูกขึ้นนั่งกระชับเรียบร้อยก็ล็อกครับ ล็อกล็อกอกแล้วก็มาล็อกตรงขา ล็อกขาปุ๊บสองข้างพอล็อกขาเสร็จก็ดึงดึงเชือก ให้มันกระชับให้ตึง ไม่ให้มันหลุดหรือคลายครับดึงเชือกให้กระชับ พอเสร็จลูกนั่งเสร็จก็ปิด ล็อกด้านข้าง เป็นอันเสร็จสำหรับ compartment ของลูกนี่ครับอย่างที่บอกครับข้อสังเกตของตัวรุ่นนี้ที่มันเบาเพราะด้านข้างนี้เป็นตะข่ายหมดเลย เบามากส่วนบุฟองน้ำก็จะมีเฉพาะด้านด้านตรงหัวเนาะที่บุฟองน้ำแล้วก็สาย สายสายรัดอ่า สายรัดไหล่ แล้วก็ชุดที่นั่งเนี่ยเป็นฟองน้ำแต่ ขอบขอบเนี่ยฟองน้ำแต่ส่วนตรงนี้เป็นตะข่ายหมดเลย นะครับ ต่อไปเรามาดู compartment ของ ผู้ใช้งานหรือคุณพ่อคุณแม่บ้าง มาดูเรื่องของการปรับหลังก่อนดีกว่าครับ ก็เวลาตอนปรับหลังก็จะเป็นตีนตุ๊กแก ปรับปรับได้เป็นตาม step เป็นขั้นๆไปมันจะมีมันมีจุดปรับอยู่ข้างล่าง เวลาเรา วัดหลังลองปรับแล้วก็ ความเหมาะสมของหลังแต่ละคนอยู่ตรงไหนก็เลือกมาปรับนี้แล้วก็เสียบแล้วก็ล็อก นะครับ พอล็อกพอเลือกปรับหลังความสูงตรงนี้เสร็จก็มาดูจุด จุดที่ดึงหลังให้ตึงก็จะมีใช้งานได้สองจุดเหมือนกันครับ นี่ ตัวบนกับตัวล่างสำหรับถ้าเกิดคนที่สูงหน่อยก็จำเป็นต้องใช้ตัวบนก็ดึงตรงนี้ให้ตึง มันก็จะปรับปรับได้นะครับปรับได้เยอะ ส่วนถ้าเกิดใคร ถ้าเกิดใครใช้ตัวบนแล้วรู้สึกว่า ตัวเป้ครับมันถูกดึงไปข้างหลัง มันถูกยกขึ้นมาด้านบนอ่ะแสดงว่าเราไม่ใช่จุดนี้ละอาจจะต้องเอากลับมาใช้ตัวล่างตรงนี้ครับ หรือว่าอาจจะลองปรับจุดที่มัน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 ลัง ขึ้นลงดูว่าตรงไหนมันเหมาะสมของสำหรับแต่ละคนนะครับ ถ้าเกิดมันสูงไปก็ลงมาข้างล่าง หรือไม่ปรับก็ปรับตรงนี้ มันจะมีตัวดันขึ้นดันลงได้อยู่ ครับ ต่อมา ตัวที่ล็อกไหล่ ที่ล็อกไหล่ก็จะปกติครับล็อกล็อกแล้วก็ดึงกลับกระชับให้ตึงก็ปรับขึ้นปรับลงได้ นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ สำหรับชุดล็อกไหล่ส่วนตรงที่ดึงเป้ความยาวเป้ก็ปรับได้สองข้างก็กระชับให้มันตึง เรามาดูระบบระบายอากาศด้านหลัง ระบบระบายอากาศด้านหลังของตัวนี้ครับก็จะเป็นหลังเราก็จะชนกับ อ่ามันจะมีตะข่ายเล็กๆแต่มันก็ ข้างหลังตะข่ายก็จะเป็นฟองน้ำ บุ ฟองน้ำบุแล้วก็มีรูๆ เพื่อระบายอากาศคราวนี้หลังเราก็จะ แนบชิดกับตัวโครงเป้เลย นะครับ ซึ่งต่างจากรุ่นโปรรุ่นโปรมันจะเป็นแผ่นแผ่นไวนิลตะข่ายทั้งแผ่นเลยหลังเราก็จะแบบเย็นกว่าเอาง่ายๆรุ่นโปรมันเย็นกว่ารุ่นนี้มันจะมีฟองน้ำมารับ เรื่องการดีไซน์จุดรับรับรับอ่าระบายอากาศจะต่างกันระหว่างรุ่นนี้กับรุ่นโปร ต่อมาเรื่องของ ชุดกระชับไหล่ตรงนี้ก็จะเป็นฟองน้ำบุเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่ามันจะบางกว่ารุ่นโปรนะ บางและเบากว่า แล้วก็ตัวตัวชุดตัวล็อกอะอุปกรณ์ล็อกอะอุปกรณ์ล็อกจะตัวเล็กกว่าซึ่งหมายถึงว่ามันสามารถรับน้ำหนักได้ไม่เท่ากัน อ่า รับน้ำหนักได้ไม่เท่ากันหรือความทนทานไม่เหมือนกันเพราะตัวเนี้ย รุ่น Active ตัวล็อกที่ตรงเอวอะเล็กกว่า เยอะอยู่ครับประมาณสัก เกือบครึ่งเลยอะ เรื่องของขนาดนะถ้าดูด้วยสายตาครับ แล้วก็กระเป๋าด้านข้างมีข้างขวาข้างเดียว อ่าก็เป็นช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆครับใส่โทรศัพท์อ่าคิดถ้าเป็นรุ่นแบบหน้าจอใหญ่ๆก็ใส่ไม่ได้ นะครับ ส่วน ส่วนเรื่องการปรับขาที่วางขาพอเราปรับ พอเราปรับระยะนั่งได้แล้วก็มาดูเรื่องขาว่า จะให้ลูกพาดเอาขาเสียบเนี้ยแล้วก็อยู่ในระยะตรงไหนนะครับ ถึงจะ ถึงจะกระชับ ถ้าเกิดลูกเราขายาวแล้วก็มันจะมีตัว ตัวให้ตัวให้ปรับขาอยู่สองจุดคือตัวบนแล้วก็ตัวล่างนี้เลย ถ้าลูกเราตัวเล็กขาไม่ยาวก็มาใช้ด้านบน หรือถ้าลูกเราขายาวก็จะมาใช้ตัวด้านด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็ปรับยืดระยะได้ว่าจะเอาตรงไหน ตรงนี้ก็ปรับความยาวขึ้นลงได้ครับ ส่วนช่องด้านหลัง ก็จะเป็น ไว้สำหรับเสียบของต่างๆได้แต่ว่าเราจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อแบบเอาเป้ลงแล้วไม่สามารถแบบ เอื้อมมือไปล้วงข้างหลังถึงหรือว่าอาจจะให้คุณแม่ มามาหยิบให้อันนี้ได้อยู่ นะครับ แล้วก็พูดถึงกลับมาเรื่องของ sunshade นิดนึงที่ที่ที่ตัวล็อกตัวนี้ครับมันมีชุดล็อกมาให้ก็คือแค่ซื้อ sunshade มาเพิ่ม อันนี้เราก็เอา sunshade มาลองให้ดูนะครับ ว่าเวลาใส่จะเป็นยังไงก็คือเสียบ ด้านหลังนี้เข้าไป เสียบด้านหลังนี้เข้าไปปุ๊บมันจะมีแท่งอยู่มีรูอยู่ก็เสียบเข้าไปครับ แล้วก็ดึงตรงนี้ลงมาเสียบ แป๊กกับ จุดยึด ก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับ sunshade ประมาณนี้ ที่บังแดดให้ เวลาไม่ใช้เวลาเก็บก็ มันจะ ก็ดึงออกครับ อาจจะเสียบไว้ในช่องที่เก็บของนี้ ก็ได้ เสียบเสียบไว้เก็บไว้มันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้ ครับมันจะไม่มีที่เก็บเหมือนรุ่นโปรรุ่นโปรมันจะม้วนเก็บได้เลย อันนี้ก็ต้องหาที่เสียบให้มัน นะครับ อย่างถ้าตอนใช้งานผมก็จะเสียบอยู่ข้างหลังนี่แหละ หรือว่าจะเสียบค้างไว้ก็ได้มันก็จะดังตั้งขึ้นไปข้างบนอีกทีหนึ่ง แล้วแต่แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่สถานการณ์นะครับแล้วก็ด้านหลัง ตรงขาพับก็สามารถพับเก็บเข้าไปได้อ่า ให้มัน ให้มันไม่เกะกะเวลาตอนเราเดินหรือขนย้ายเป้นะครับส่วนวิธีตอนขึ้นหรือลงเป้ก็จะมาแนะนำกันคร่าวๆนิดนึงนะครับสมมุติเราให้ลูกนั่งเสร็จล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะให้ เอาขึ้นเป้นะครับ ก็ดูสายระยะต่างๆเราก็จะจับจับมันจะมีหูจับด้านหน้าด้านหลังข้อดีของ Deuter คือตัวหูจับด้านหน้าด้านหลังเนี่ยแข็งแรงมากๆจริงๆแข็งแรงมาก ในการไว้ใจได้เลยครับ ในการในการจับก็ยก ก็สมมุติถ้าเกิด ลูกขึ้นเป้เสร็จมันจะวางอยู่ที่พื้นนี้นะครับ เราก็เอามือเนี้ยจับด้านนี้ขึ้นมา หรืออาจจะประคองด้านหลังนี้ขึ้นมาด้วยแล้วก็ค่อยๆยก ค่อยๆยกมาบนเอาไว้พักบนหน้าขานิดนึง พอพักบนหน้าขาก็ปล่อยมือ มาค่อยๆสอด นี้ พอขึ้นทั้งหลังแล้วเสร็จก็ ค่อยๆใส่ ใส่สายด้านหลังนะครับชึบอันนี้เป็นวิธีการเอาขึ้นคนเดียวก็จะ ต้องระวังให้แนบชิดกับตัวหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวลูกอาจจะหล่นได้ นะครับแล้วก็พยายามดึงรัดจุดต่างๆปรับให้ตึง นะครับ ปรับจุดต่างๆล็อกให้เข้าที่ให้มันกระชับ ด้านหลังเป้ก็ดึงจุดตรงนี้ให้มันแน่น นี่ครับ ลูกก็จะอยู่ด้านข้างก็จะประมาณนี้ ส่วนตัวด้านหลังเนี่ยมือมันจะ ถึงอยู่ก็ดึงพับเข้ามา มันจะไม่เกะกะละได้ นะครับ เวลาตอนหยิบของหยิบของเล่นอะไรให้ลูกมันก็จะช่องนี้มันจะไม่มี บางครั้งต้องเอาเป้ลงแล้วก็หยิบของให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับตัว Active นะครับ ส่วนวิธีตอนเอาเป้ลงก็ ปลดด้านหน้า ก็คลายตรงนี้นิดนึง ให้เราแขนออกง่ายๆหน่อย แล้วก็ขา จับสายเป้ไว้ นะครับ พยายามตั้งตั้งขาอีกข้างหนึ่งรอไว้ หมุนมาพอหมุนเสร็จก็จับตรงนี้ พยายามเรามาพักมาพักบนประมาณหน้าขา แล้วก็จับตรงนี้ ก็ค่อยค่อยๆหย่อนลงไป นะครับ ก็วางลูกไปได้ ที่มาอย่าลืมกางขาเมื่อกี้ผมลืมกางขาก่อน อาจจะกางขาไปก่อนแล้วก็หมุนก็ค่อยหย่อนหย่อนลงไปได้ ประมาณนี้ครับ สำหรับวิธีการเอาลูกขึ้นลูกลง กับเป้ Kid Carrier นะครับ ตัว shin pad นี้ก็ถอดล้างได้ปกติ ถอดซักได้ครับ เนี่ยด้านด้านหลังมันก็จะมีบอกข้อมูลต่างๆให้อยู่ ว่าข้อมูลสำคัญมีอะไรบ้างนะครับก็ เรื่องเรื่องหลักๆเรื่องของน้ำหนัก สำหรับเด็กก็อย่างที่แจ้งครับเป็นสิบแปดโลบวกกับของ อีกสี่โลไม่เกินยี่สิบสองโลนะครับแล้วก็ระวังเป้เวลาจุดวางนะครับวางให้ให้มันพยายามเรียบๆระวังเป้ล้มหรือเอียงเวลาลูกขยับ นะครับแล้วก็ล็อกตัวเบบี้ให้เรียบร้อย ครับส่วนตัว Kid Carrier ของ Kid Comfort Active ตัวนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ